นี่ป้ามันเลยเต่าว่าอยากนี่เต่าเต่าว่าอยากกันนะนี่เห็นมานี่ มันเป็นน้ำเต่านี่นะเห็นมานี่น้ำเป็นนี่นะนี่ ตรงนี้ก็น้ำมันนี่เนาะกุ้มมันน้ำนี่นี่ เดี๋ยวไอ้เลยใต้ตรงมันนี่ใต้ตรงมัน ไปหาหน่อไม้พบมาในนี้นี่ แม่แม่เอาไปเลี้ยงปล่อยปล่อยแล้วตามตามตามธรรมชาติของมันเดี๋ยวปล่อยที่ป่ายางได้ร้อน ตัวไม่ใหญ่เนาะ แต่มันเป็นน้ำมันมาน้ำเป็นนี่นะนี่ เห็นมันหล่อวัวมาเลยนะนั่นวัว เห็นมานั้น วัวมัน ตีตีนมันน้ำเป็นแต่ว่าตีตีนมัน นี่ได้ตรงมันนี่